สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี Tong Biotec ครับผมนะครับวันนี้พามาเบิ้งงัวหยักครับนะฮะเบิ้งครับตัวนี้นะครับนะฮะ ท่วมหัวนะครับท้ายนะครับนะฮะท่วมหัวยืนเสมอกันนะครับนะฮะยืนเสมอกันนะครับนะฮะท่วมหัวเลยตัวนี้นะครับนะบอกว่าเลยเป็นงัวหยักเลยนะครับนะฮะโครงสร้างดีเป็นงัวสาวนะครับ อายุสองปี นะของเจริญทรัพย์ ฟาร์มนะครับนะของน้องท็อปนะครับนะตัวนี้นะครับ เป็นงัวที่สวยงามเลยนะครับนะประทัดหลังตรงนะฮะแข้งขาใหญ่ผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะท่วมหัวนะฮะคุณแม่สูงร้อยไหนร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบห้าจ้ะ
ร้อยห้าสิบห้านะครับนะฮะร้อยห้าสิบห้านะครับ เบิ้งครับนะตัวนี้นะครับนาสิมีร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับตัวนี้นะครับนะฮะ ร้อยเจ็ดสิบบวกแน่นอนนะสูงยาวเข้าดี ตัวนี้ซื้อน้องน้องโบนะครับนะฮะท็อปเปิดราคาไว้หลายไหนก็ท็อป
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับผม
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับนะประทัดหลังตรงเลย นะครับนะผู้ใดนะครับกำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับนะงัวสาวนะครับนะงัวสาวนะครับ ตัวนี้รับประกันตำหนินะครับนะ บ่มีตำหนิเลยนะครับ ผู้ใดมาโค้งสั่ง ใหญ่ๆสวยๆนะครับนะใหญ่ๆสวยๆตัวนี้นะครับนะแนะนำเลยนะครับนะราคาหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะราคาห้องนะครับนะ เดี๋ยวเบอร์โทรของท็อปเดี๋ยวผมเอาไว้ในนั่นเลยนะขึ้นไว้ให้นะครับ อ๋อ ตัว ใหญ่อีหลีตัวนี้นะครับนะใหญ่อีหลีนะครับนะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับพี่น้องครับนะฮะ อยู่กทมครับนะกลางทุ่งมหาสารคาม นะครับนะอยู่บ้านหนองตุนะครับนะอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมเอาไว้ปักหมุดไว้ให้นะครับนะปักหมุดไว้ให้ นะเดี๋ยวมีอีกหลายตัวนะครับนะ เดี๋ยวตัวนี้ อี พี เดียวๆเลยตัวเนี้ย โอเคพี่น้องครับนะพบกันนะครับนะผู้ใดสนใจกิ่งกลางได้เลยนะครับนะ นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ